Three, come on!
ครับผมนายศักดิ์ชัยแนมใส นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รับผิดชอบ ประจำตำบลสะท้อนครับ
ครับ ผมนายปันมันไม้นะครับเป็นปากอำเภอนาทวีนะครับวันนี้ก็ได้ออกมา ติดตามเยี่ยมเยือนนะครับ ปราชญ์ ของชุมชนนะครับซึ่งได้ ผ่านการอบรมมาจากศูนย์ศึกษาจากยะลานะครับเขาก็ได้ให้ความรู้ ให้ ในเรื่องของโคก หนอง นาโมเดล นะครับและก็ให้กลับมาปฏิบัติที่บ้านเกิดนะครับ
ครับผมชื่อนายโกวิท พงษ์กะพันธ์ อยู่ตำบลสะท้อนหมู่1อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจากอำเภอนาทวีไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนยะลาขอเชิญทุกท่านตามผมมาครับ ครับ พื้นที่กันดินนี้ผมอยากจะปลูก มีคือว่าปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ปลามีสูงปลาสูงคือไม้ใหญ่ครับไม้ใจหัน แล้วก็ไม้กลางคือสวนยางพารา ผสมผสานกับไอ้ต้นกาแฟ แล้วก็มีไม้กลางก็คือไอ้ผลไม้ครับ แล้วก็มีพืชหัวก็คือหัวมันครับบ่อเรือมดกตะนูนครับ
พื้นที่บริเวณนี้ น้องจะทำอะไรเป็นอะไรนะ
ผมจะ ขุดลงแต่ไกลแล้วก็มีหลุมกับหลุมกลอกครับพี่ เลยก็จะ
หลุมขนมครกนี่เขาขุดประมาณกี่หลุมอ่ะ
แล้วแต่พื้นที่ถ้าประมาณหลุมเดียวก็ได้ครับ แล้วก็มันมีกล้องต่อกล้องแต่ไกลมันมีคู่กันอยู่
อ๋อ
กล้องแต่ไกลลงในหน้าครับพี่
พื้นที่หน้านี้เดิมมันเป็นพื้นที่หน้าใช่ไหมที่หน้านี้มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 1 ไร่เลยครับ
หนึ่งไร่นะครับทำเป็นพื้นที่หน้า
ว่าเป็นบ่อละเอียดเป็นมันดึกกบหน้า
เป็นคู่กันหน้าเป็นคู่กันหน้าครอบ
เป็นก็เลยยกกันหน้าออก
ครับ
ถึงมันถึงน้ำไปจะไปลงมาในบ่อนึงเวียน
อะไรวนเวียน
ซึ่งมี โครงการนี้ทำไรต่อหลานี่เราไป
ครับนี่ว่าแทง พัฒนากำจัดไอ้พวกเกี่ยวกับข้างไอ้เจ้าได้ไหมแล้วก็ ลงปลูกใหม่ยิ้มต้นด้วยครับ แล้วก็ใหม่พ้นแล้วก็ลงปลูกตักครับ
อ๋อ ก็ว่าอยู่มาทำน้ำเยอะนี่อะไรกัน
ครับตอนนั้นผมอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเลี้ยง
ผมว่าที่ลุงเขาว่ากันสักสูงต้องสูง ต้องนักสูงนักล้มครับ
ปลาเลี้ยงอะไร เลี้ยงปลาอะไรได้ก้าวอยู่เลี้ยงปลาอะไรเหรอ
อย่างผมหมายลงไปยีทกครับ
อ๋อ
ลงที่ อาจจะลงผสมผสาน
ตรงนี้ทำเส้นทางเข้ามาไหม
ครับ